ฮวกกบกับตัวใหญ่แหละครับนั่นน่ะแล่นแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ครับนี่ นี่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  ตัวนี้สิกัดหางนะครับเป็นขาแล้วไปแล้วโดนแล้วครับพี่น้อง
อิหยัง อุ้ย เขียด
กบน้อยพี่น้องเขาตะกัดหางครับ กบน้อยๆเขาตะกัดหางจักหน่อยมาใส่เบ็ดครับ อีกประมาณจักสองสามอาทิตย์นี่ มาใส่เบ็ดครับพอดีเลย บ่กินอันฮวกมื้อนี้ครับบ่กินฮวกกินกบครับบ่กินกับปูครับ แม่บ้านอยากกินอันมดแดงครับผมไข่มดแดงว่าซั่น ได้แนวแย่ไข่มดแดงมาแล้วครับ ไปครับพี่น้อง แย่ไข่มดแดงนำกันครับ เย็นเย็นเด้อ แม่เป้งซะมาหลายเด้อพี่น้อง เอาไปขัวพี่น้องเอาไปขัวอุ้ย ไข่บ่ค่อยมีครับมีแต่แม่เป้ง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องไปไปบัดนี้กินข้าวนำกันครับผม มีตำบักแตงครับ ขัวแม่เป้งครับ แล้วก็ก้อยไข่มดแดงครับผม ผักกระโดนครับผักกระโดนน้ำนี่พี่น้อง ไปไปครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาพี่น้องไปหากินต้มปลาครับ แล้วให้แล้วหน้าครับพี่น้อง ไปไปครับกินข้าวนำกันครับผม